เป็นความพยายามของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จเดี๋ยวมันตามมา
ค่ะ
คือพยายามที่ว่าเนี่ยซุ่มอยู่ตั้งแต่ดึกจนเช้า ยันหว่างอ่ะเพื่อที่จะจับชู้
ค่ะ
ให้กับน้าให้ได้ ปรากฏว่าก็ไปเจอเป็นหลักฐานจริงๆ ครอบครัวนี้มาทั้งครอบครัวแท็กทีมกันมาเลย
ค่ะ
สายลับจับชู้ใช่ไหม
เออ ไม่ต้องไปจ้างนักสืบ
เพราะนักสืบมันแพง เพราะฉะนั้นลงมือเองเลยแล้วก็ถ่ายคลิปไว้ด้วยครับ
ค่ะ
ตอนนี้ตีสองแล้วนะขับรถมาจากกรุงเทพ มาจับ ชู้ ของน้านะ แบบ ไม่เคยทำมาก่อนเลยในชีวิตนี้มันเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมาก อันนี้คือรถ ชู้นะครับ มาเปิดม่านรูดเนาะ ห้องนี้ เราก็เช่าไว้ เอาไว้ดู ห้องนี้เราก็เช่าไว้ เอาไว้ดัก
เนี่ยคุณผู้ชมครับตั้งแต่ต้นนะ
ค่ะ เออ
เล่าว่ามารอตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ค่ะ
แล้วก็ต้องชี้ให้เห็นว่านี่เป็นรถใครรถใครเพราะทั้งหมดนี้คือหลักฐานที่จะใช้ในการฟ้อง
ไอ้เราคนดูคลิปเนาะ พอเขาพูดกระซิบกระซิบซุ่มๆนะ ไอ้เราก็แบบพลอยตื่นเต้นกับเขาไปด้วยลุ้นไปด้วยเนาะ
เออว่าเอ๊ะ และจะเกิดอะไรขึ้นจะเห็นแล้วยังจะออกมาแล้วยังโน่นนั่นนี่นะครับคุณผู้ชมนี่แหละครับครอบครัวนี้เลยเอามาโพสต์ว่าเมื่อนักสืบจับชู้มันแพงนักก็เลยมาจับกันเองภารกิจจับชู้ให้น้า
เอ อ ๆ ๆ ๆ ค่ะ ค่ะ
ม่านรูดเนาะ
สาว ไม่ได้นอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ห้องนี้
โอ้โฮ
นี่
เราก็
ค่ะ
เอาเป็นว่าทำงานเต็มเวลา
เช่าไว้
มีเป็น อี พี ด้วยเหมือนตามซีรีส์เลย
อ่า
นี่ อี พี หนึ่งอะไรเงี้ย
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ที่จะออกมา
เออ ค่ะ
ออกมาแล้วมาหาไปเจอที่ม่านรูดแล้วก็จับชูได้
ค่ะ ค่ะ จน อี พี ที่สามนั่นแหละ
ใช่ไหมครับ <laughs> เป็นแบบนี้คือเนี่ยคุณผู้ชมให้ตำรวจมาเป็นพยานด้วยนะ
เออ ค่ะ ๆ
ว่าจับได้จริงๆแล้วก็ตามรถของสามีนะซึ่งติด จี พี เอส
แน่ะ
เออแต่สามีนะรู้ทัน
แม่
เออเปลี่ยนรถอีกคันหนึ่ง
โอ้โฮ
ให้มันรู้กันไปคุณผู้ชมแล้วสุดท้ายเนี่ยครอบครัวเนี่ยเขาตระเวนขับรถหา
ค่ะ
ม่านรูดเนาะ
แล้วไปเจอน่าจะต้องรู้ว่าเขาใช้คันไหน
ห้องนี้
ค่ะ
ไปเจอว่าเอ้าทำไมมาอยู่ในม่านรูดแห่งนี้
เราก็เช่าไว้
เอาแล
อ้่า
ว เริ่มมีกลิ่นแล้ว เริ่มใช่แล้ว
เริ่มมีกลิ่นแล้วแล้ววิธี
เอาไว้ดัก
อา ๆ
การต่อไปคือไปเช่าห้องข้างๆ
แล้วมา
ค่ะ
อยู่ตรงนี้ฉันอยู่ด้วย
เออ
เออฉันไม่ไปเธอไม่ไปฉันก็ไม่ไป
ม่านรูดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ดักรอตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงหกโมงเช้าจนตอนเช้าได้ยินเสียงเหมือนเขาคุยกันว่าจะออกจากห้องแล้ว
ห้องนี้
ค่ะ
บุกเข้าไปเลย
ค่ะ
ทีเนี้ยได้เห็นคาตาเลย
โอ้โฮ ดูสิ
เนี่ยสภาพเนี่ยเป็นแบบนี้
ค่ะ
แล้วพอมากันทั้งครอบครัวเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเมื่อกี้เห็นไหมครับโอ้โหแนบที่ประตูอะ
ค่ะ ค่ะ
ฟังว่าเขาจะพูดอะไร
อืม
เนี่ยดักความเคลื่อนไหวทุกอย่างนะครับแล้วคลิปนี้ใช้ฟ้องหย่าเพราะน้า ผู้หญิงอ่ะไม่อยากจะอยู่ร่วมกับสามีอีกแล้ว
ค่ะ
ก็คงไม่อยากใช้สามีร่วมกับคนอื่นด้วย
เออ
นะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นหลักฐานก็คือประหยัดค่าจ้างสืบนักสืบไปถึง สี่หมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ เขาบอก สี่สิบห้า แบงค์เทาอะ ใช่ไหม
เออ
โอ้โฮเกือบครึ่งแสนเลยเหรอ ค่านักสืบตามจับชู้
ใช่ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยขับรถมาเองเปิดห้องเองไม่เท่าไหร่
เพราะว่าตอนนี้เราไม่ให้เข้าบ้านแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ไม่กี่แบงค์เทานะครับ คือตอนนี้คนที่เข้ามาดูแล้วก็ลุ้นภารกิจนี้สามล้านวิวเข้าไปแล้ว
โอ้โฮ นี่
นะครับ
ๆ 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 อา ๆ ๆ ๆ
นี่เพราะฉะนั้นจะฟ้องอะไรต้องมีหลักฐานให้ชัด
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าหลักฐานชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์ในชั้นศาลได้
ค่ะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ